สวัสดีค่ะ ช่องผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านทั่วไทยทั่วโลกที่รับชมคนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ที่ชอบผ้าไหมสุรินทร์พาเที่ยวตลาดวันเสาร์จ้าวันนี้มาเจอพ่อค้าที่ทอเองมัดหมี่เองแล้วก็มาขายเองจากอำเภอสังขะนะคะอ่ะให้เขาใส่ไม้ที่อกเลยหนีบที่อกเลยลูก
ครับ
หนีบที่อกเลย เรามาคุยกันหน่อย
ครับผม
อ่ะพูดเลยอันนี้
เออนี่ก็เป็นงานทอห้าตะกอนะครับ
อ๋อ
เป็นมะยมนะครับเป็นงานผ้าปูมครับ
อือฮะ
ก็คือว่าผืนนี้จะมีองค์ประกอบ ในส่วนของกลวยเชิงเรียกว่าหน้านางที่เราเข้าใจกันในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีส่วนของท้องผ้า แล้วก็เชิงผ้านี้เป็นการคัดลอกงานโบราณมาใช้ เป็นองค์ประกอบโบราณครับ เชิงผ้าก็กลวยเชิงก็จะมีองค์ประกอบนะครับก็ส่วนที่หนึ่งเขาเรียกว่ากลวยเชิง ตรงที่สองคือเอ่อเส้นลวดหรือไข่ปลาหรือเรียกว่าลูกขนาบเพราะมันจะขนาบอยู่สองข้าง ส่วนที่สามก็คือเรียกว่าแม่ลาย
แม่ลาย
แล้วก็มาช่อแทงท้อง ช่อแทงท้องก็คือมันจะอยู่เนี้ยแทงเข้าหาท้องผ้าทั้งหมดเลย
อ๋อนะคะท้องผ้า
ส่วนนี้จะเรียกว่าช่อแทงท้องครับ
แล้วถ้าเป็นลายตรงกลางนั้นเรียกว่าลายอะไร
ตรงกลางเป็นลายพุ่งเข้าบินครับ
ลายพุ่มข้าวบินพุ่มข้าวบินแล้วแต่เราสรรสร้างก็ได้เนาะ
ครับผม
จะจะจะมัดหมี่เล็กใหญ่ได้ใช่ไหม
เออพุ่ง ครับผมพุ่งเข้าบินแล้วแต่เล็กใหญ่ได้พุ่งเข้าบินมีหลายแบบอย่างเช่นพุ่งพุ่งเข้าบินก้านแย่งพุ่งเข้าบิน
หลายแบบ
หน้าสิงอัดหรือพุ่งเข้าบินพันพฤกษาก็คือเป็นการรูปทรงอย่างเงี้ยครับจะเรียกว่าพุ่งเข้าบิน
อ๋อเอาคุณผู้ชมดูนี่พุ่มเข้าบินที่โชว์ในช่องนะเรามาดูพุ่มเข้าบินของ
ครับ
ทางนี้ท่านนี้แล้วพุ่มเข้าบินอะไรคะ
อันนี้จะเป็นลายพันพฤกษาครับ
พันพฤกษานะ
ครับ
ผืนนี้หน้ากว้างเท่าไหร่หนึ่งร้อยเนาะ
หน้ากว้างหนึ่งเมตรครับหนึ่งร้อย
ยาวเออหนึ่งเมตรเอ่อยาวเท่าไหร่ลูก
ยาวอยู่สี่เมตรครับผม
นี่คือทอยกดอกสำหรับอำเภอสังขะจะขึ้นห้าตะกอเนาะ
ครับผม
เป็นเม็ดมะยมเนาะ
ครับ
ผืนนี้อ่ะลองยืนซิเทียบกับตัว ตัวนี้มันสามารถเป็นโจงกระเบนได้เพราะว่าเท่าไหร่นะนี่สองเมตรเท่าไหร่
อะไรนะครับ
ยาวสอง
ยาวสี่เมตรครับ
อ๋อยาวสี่เมตร เป็นผ้าปูม
เป็นผ้าปูมครับ
ใช้เป็นโจงกระเบน
ครับจงกระเบนก็ได้นุ่งจีบก็ได้ครับ
นุ่งจีบก็ได้ นะคะ
นะครับเราเทียบ
ถามว่ากระบวนการตรงนี้ราคาเท่าไหร่คุณผู้ชมลองทายซิติ๊กแนวติ๊งแนวติ๊งแนวดูดูดูชิปสวยมาก นะคะ ทีนี้หลักหมื่นน่าจะใช่ไหมถูกไหม
สวยครับ ครับผม
น่าเห็นไหมคะหลักหมื่นกว่าเพราะฉะนั้นมันสมควรราคาแล้ว คนนี้คือน้องชื่ออะไรคะลูก
ชื่อโตนครับ
น้องโตทอยเองไหม
เออพื้นนี้
อยู่ในกลุ่ม
พื้นนี้ในกลุ่มทอครับไม่ได้ทอเอง
ในกลุ่มทอนะอ่ะทีนี้ขอดูฝีมือน้องโตหน่อยอายุยี่สิบสองเองใช่ไหมลูก
ครับ ครับผม
อ่าเราดูผืนนี้หน่อยสีธรรมชาติ
ครับเป็นสีธรรมชาติครับพื้นนี้
สีธรรมชาติค่ะดูนะฝีมือของเยาวชนที่สืบทอด
นี่ฮะ
ทายาทอสูรมา เริ่มทอตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นไหมบ้าน เริ่มทอตั้งแต่อายุสิบสามครับ
อืมโอเคเรามาดูลายนี้ลายอะไร
อันนี้เรียกว่าลายเต่างับครับเป็นลายโบราณ
ลายเต่างับเออใช่ใช่ใช่เต่างับอ่า
เนี่ยฮะ ย้อมสีธรรมชาติครับทอสามตะกอโคม
อืม
ครับผม
ใช่เหยียบเหาะด้วยไหม
เหยียบเหาะครับจนเหาะ
ที่เขาใช้คำว่าโคมอ่ะ
ครับสามตะกอโคม
มีมีลายน้อยๆอยู่ที่เหมาะแต่มันมองไม่เห็นเลยเนาะ
ครับ มีลายน้อยๆเหมือนลายก้นหอยครับเล็กๆอยู่
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้
ครับ
อย่างสวยแล้วก็เป็นทอเครือสมอใช่ไหม
ครับทอเครือสมอ
อ่าดูตรงนี้ซิเครือสมอคุณผู้ชมดูก่อนความสวยงาม
จะเป็นริ้วริ้วเล็กๆครับ
ริ้วสวยมากเลย
เป็นเรียกว่าผ้าเทคนิคผสมก็ว่าได้
ผืนนี้น่าจะหลักพันแต่หลักพันปลายใช่ไหมคะ
ครับผม
เออเราเอาห้าพันอัพถึงเจ็ดแปดพัน
<laughs> ครับ
ประมาณนั้นถ้าสนใจถามไถ่ได้นะคะฝีมือเด็กอายุยี่สิบสองแต่ว่างาน
ครับ แล้วก็
ที่เด็กคนนี้ก็ทอก็คือ
ริมผ้าก็จะเย็บริมด้วยมือให้นะครับ
เราเล็บมือด้วยมือด้วยใช่ไหมคะ
ครับเย็บเล็กๆนะฮะ
อืมสวยมาก
ครับผม
นี่ดู มือค่ะเย็บมือค่ะ
<laughs>
นี่นะ
เย็บมือให้เลย
เย็บมือนะคะตรงนี้ยังไม่อาบน้ำยาใช่ไหม
ครับ ยังครับ
ถ้าอาบแล้วจะพลิ้วกว่านี้เนาะ
ครับแล้วก็จะนิ่มพริ้วสวย
โอ้สวยมาก ตัวนี้หนึ่งหนึ่งเมตรแล้วก็ยาวสองเมตรใช่ไหม
ครับหนึ่งเมตรยาวสองเมตรครับ
อ่าตัวนี้ประมาณเจ็ดแปดพัน
ครับแปดพันห้า
ถูกไหม ถูกไหมคะแปดพันห้า
ครับผม
สนใจทักได้นะคะถ้าเผื่อว่ายังอยู่นะ
ครับ ครับ
ก็ นี่ค่ะ ผ้าไหมของที่สังขะเขาก็จะทอโคเหมือนกัน
ครับผ้าโฮลก็มีครับ
สวยดีเป็นในกลุ่ม ในกลุ่มบ้านใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้จะต่อกระโบงเพราะว่ามันจะทำให้คนใส่แล้วมีเสน่ห์เนาะ
ครับมีเสน่ห์แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของสุรินทร์
ใช่เป็นเป็นสีเคมีหรือธรรมชาติ
ตัวตัวนี้จะเป็นธรรมชาติแต่ตัวตีนไม่ใช่ครับ
ตัวนี้ธรรมชาติเหรอ
ครับผม
อ๋อแล้วทำไมเราดูรู้ได้ไงว่าเป็นธรรมชาติ
ก็เราอยู่ในแหล่งผลิต
ก็ดูยังไงรู้ว่ามันเป็นธรรมชาติ
<laughs> มันจะมีการดูสีครับ
เออ
การย้อมคลั่งย้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะมองเห็นเลยว่าตัวนี้ธรรมชาติเลย
ครับมองออก
ดูรู้เลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ดูรู้ออก อย่างตัวนี้ก็ธรรมชาติอย่างเงี้ยฮะ
นี่เนี่ยอันนั้นดูรู้แต่นี่ดูไม่รู้เลยแต่ว่าแต่คนที่ทอจะรู้ว่านี่คือธรรมชาติเนาะ
เดี๋ยวจะหาให้ดู นี่ก็ธรรมชาติครับเนี่ย
อ๋อนี่ก็คือสีธรรมชาติ
ที่ธรรมชาติ
ดูรู้เลย
นี่ก็ธรรมชาตินะครับนี่สีเข้มอย่างเงี้ยไม่ใช่เคมี
อืมนี่อ่ะให้ดูสีธรรมชาตินี่ลายอะไรลูก
เนี่ย อันนี้เป็นผมดัดแปลงจากลายประเจจีนครับ
รอยประแจจีนอ๋อนี่ผมทอเองนะผืนนี้
ครับ ผืนนี้ไม่ได้ทอเองครับ
อ๋อ ตัวนี้สีมันสวยมากเลยอ่ะ มันออกเป็นเป็นเหลือง
นี่ก็ เรื่องไพร
เหลืองอะไรประโหดใช่ไหม
ครับเรื่องประโหดผสมเข
อ๋อผสมเขเลยสองอย่างเลยโอ้ย
ครับแล้วก็ไปทับด้วยเอ่อ
อ่ะหนูยืนยืนซิเทียบกับตัวนะมันสวยนะ
ใบยูคา
หนูขาวมากเลยมีเชื้อแบคทีเรียผสมจุลินทรีย์ใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
ทำไมขาวขาว บอกว่าเป็นคนสังขะไม่มีใครเชื่อเลย
คนสังขาครับ
อ่าสวยมากเลยสีธรรมชาตินะคุณผู้ชม
คือธรรมชาติครับ
นี่คืองานทอจากสังขะที่มาแวะถึงตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะดูหน้าตาพ่อค้าก่อนเขาบอกว่ากระเดาก็เลยใส่หมวกมาจากเวียดนามมาจากเมืองจีนอ่าโอเคมาใกล้ๆให้เดินมาแป๊บนึงโอ้สวย
ร้อน
นี่นะคะ
สวยครับ
นี่สนใจถ้าอยากได้ก็ทักทายไกด์แพทมานะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม อยากได้เดี๋ยวชมกันในคลิปต่อไปนะคะนี่คือผ้าไหมจาก งานทอจากสังขะเนาะ
ครับผม
สังขะนะคะก็จะมี คล้ายๆกันเนาะ เรียกว่าลายอะไรเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นพวกลายผ้าอัตลักษณ์ของสุรินทร์นะครับ
ของสุรินทร์ใช่ไหมนี่คือลายอะไร
ใช่ครับ อันนี้เขาจะวายประเดา
นี่ ที่เฮาไว้นะ
จะวายประเดา
จะวายประดาวแปลเป็นไทยว่าอะไร
ครับ เป็นพัฒวาย
จะว่า
ฮะ
จะว่าประเดา
จะวายประดาวแปลเป็นไทยว่าอะไร
ลา
อันนี้อัมปรมเนาะ
อัมปรม
ใช่ไหม
อำรม
อัมปรมทอสวยเอออัมปรม อัมปรมใช่ไหม นี่ไอ้อัมปรมเนาะ
อำรม
อัมปรมครับ
อ่าแต่อัมปรมแล้วแต่การการเล่น
ให้ส
จองกระ
สี
ีครับ
นะครับจองกระ
จองกล้าเนาะ
ครับกราเป็นจุดๆนะฮะ
เออ กล้านี่เป็นจุดๆคุณผู้ชมเห็นไหม
ครับเรียกกรา
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่
เป็นเพราะมันมีเป็นงานเก่าเก็บครับพวกนั้น
นี่งานเก่าเก็บใช่ไหมนี่ดูสีแบบนี้น่าจะเก่าเก็บเนาะ
ครับผม ครับเก่าเก็บสดริมฮะเนี่ย
สอดริมด้วยนี่สองหรือสามตะกอ
อันนี้สามตะโกโคมครับเย็บ
จ้า เยี่ยมหก
ตัวนี้ฝากขายใช่ไหม
เหาะ ครับผม
เอ
งาน
อ
งานฝากขายงานเก่าบ้างที่ซื้อเก็บไว้อะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือไหมบ้านเพิ่งยืมเลยนะนี่ใช่ไหม
อันนี้น่าจะยืนไม่ใช่ไม่ใช่บ้านครับ
อ๋อยืมไม่ใช่ค่ะ
ทุ่งบ้าน
งานเก็บเก่าแต่ว่านี่คือ แบบคนตัวเล็กๆสมัยก่อนเนาะ
ครับใส่ได้
อ่าใส่ได้สวยๆอ่ะขายดีขายได้เดี๋ยวเราชมในคลิปต่อไปนะคะ
จ้า
นี่คือเยาวชนที่ทอผ้าไหมเองน้องอะไรโตบ่
น้องโตน
โต
น้องโตนโตน
ครับโตน
อ่าบ๊ายบายพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ